บอสนกเดือดห้ามโหวตให้อ๊ะอายสกุณาพรจริงหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบแล้วทำไมบอสนกถึงสั่งห้ามพี่น้องครับ มันก็แปลกแต่จริงนะครับเฮาประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นแล้วเคารพในการตัดสินใจของกันและกันนะครับพี่น้องครับเอากราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ FC ลาอุ๋งอิ๋งที่ให้การสนับสนุนมาและนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนทุกนามรวมไปถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่มีชื่อเข้าชิงนะครับคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผ่านรอบเข้า 6 คนสุดท้ายพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับพี่น้องครับบอสใหญ่แห่งเสียงวิหคบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กไว้แบบนี้พี่น้องครับ เพิ่นบอกว่านะครับสร้างนั่นสร้างนี่มาให้แฟนคลับหมู่ตูโหวตเสียเงินเสียคำเพิ่นว่าพี่น้องครับ แม่ๆแต่ละคนก็อยากให้ลูกเจ้าของได้รางวัลโหวตเบิดเป็นแสน บัดหมู่ตูได้รับรางวัลค่าเครื่องบินค่าห้องพักกับบ่มีให้เทิงหาสุดใส่เทิงจ้างช่างแต่งหน้าเบิดบ่ต่ำกว่าครึ่งแสน เศร้าๆจ้างหมู่ตูคือจ้างดาราแน่เพิ่นว่าพี่น้องครับหมอลำก็มีหัวใจเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นพี่น้องครับมีคนมาแสดงความคิดเห็นหลายๆนะครับเพิ่นก็ได้ไปแสดงความคิดเห็นไว้แบบนี้อีกพี่น้องครับ ไผสิโหวตให้อ๊ะอายโอนเงินมาบัญชีผมนี่สิพาตัดสุดให้นางใส่ยังมีประโยชน์กว่านั้น บ่แม่นหยังดอกบ่ถามเฮาจักเม็ดว่าอนุญาตให้เอาอีหล่าเขารับรางวัลบ่ให้แฟนๆโหวตเสียเงิน เอาไล่ซื้อเขาดื้อๆเหมือนรู้ว่าแฟนคลับหลายต้องได้ยอดน่าเกลียดเพิ่นว่าพี่น้องครับ ซึ่งก็มีคนมาให้กำลังใจเพิ่นก็หลายเนาะพี่น้องเนาะรวมไปถึงนะครับอามาเดียวนะครับผู้จัดการบอสโจนั่นเองพี่น้องครับ อามาเดียวเพิ่นก็มาแสดงความคิดเห็นว่าเว้าถือคักบอสเพิ่นว่าพี่น้องครับเอาว่ากันไปนะครับบ่ว่ากันพี่น้องครับเห็นแบบนี้แล้วพี่น้องรู้สึกยังไงกับโพสต์นี้นะครับซึ่งมันก็บ่มีถืกบ่มีผิดเนาะพี่น้องเนาะความคิดไปความคิดมันนะครับเขาเป็นผู้บริหารเขาอาจจะมองการอีกแบบหนึ่งในส่วนของมุมมอง FC พ่อๆแม่ๆก็อยากให้ลูกอยากให้คนที่เฮาฮักศิลปินที่เฮาฮักได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะนะครับเงินที่โหวตไปบางส่วนก็เข้าสภากาชาดไทยได้เฮ็ดบุญนำนั่นเองนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วผมถือว่าเป็นความคิดส่วนตัวส่วนบุคคลของบอสนกเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะถ้านะครับผู้ใดเห็นด้วยกับเพิ่นก็แล้วแต่หรือผู้ใดไม่เห็นด้วยก็ไม่ผิดในเข้าประชาธิปไตยเคารพในการตัดสินใจของใครของมันนะครับพี่น้องครับบ่มีถือบ่มีผิดครับพี่น้องครับจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายบอสนกและทุกผู้ทุกคน FC ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งผมก็ได้เกริ่นได้กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับพี่น้องครับการโหวตครั้งนี้นะครับมันเป็นเกียรติประวัติเกียรติยศกับศิลปินนะครับพี่น้องครับซึ่งไผบ่เห็นด้วยผมก็บ่ได้ว่าหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันมีความสุขทางใจของเราที่ได้เห็นศิลปินของเราขึ้นรับรางวัลนั่นเองครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับพี่น้องครับ เฮาก็ภูมิใจที่ศิลปินที่เฮาโหวตไป ได้รับรางวัล เฮาก็มีส่วนร่วมตรงนั้น และเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไปเฮ็ดบุญพร้อมพี่น้องครับ และการโหวตนี่ไม่ใช่มีแต่เสียเงินนะครับ โหวตฟรีก็มีครับ บ่ว่าสิเป็นช่องทางเว็บไซต์ ตต. หรือเฟซบุ๊กนั่นเองพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ความเสมอภาค ความเท่าเทียมเป็นสิ่งสวยงามเสมอ